ดาวตบไทยแต่งแล้ว แม้โปรแกรมทีมชาติในปี สองพันยี่สิบสาม จะจบลงไปแล้ว แต่เมื่อไม่นานมานี้วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกก็เพิ่งจะเปิดฉากไปได้ไม่นาน และยังอัดแน่นไปด้วยนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยห้ำหั่นกันเพื่อแชมป์ในฤดูกาลนี้ ซึ่งการแข่งขันในเลกแรก จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม แต่ที่น่ายินดีกว่าชัยชนะครั้งนี้ ก็คือหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติไทยของทีมลั่นระฆังวิวาห์แล้วค่ะ โดยเธอคนนี้ก็คือสุทัศตาเชื้อวู่หลิม นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยของ Diamond Food ไฟเชฟ แอร์ฟอร์ส ควงแขนแฟนหนุ่ม เข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเหล่านักวอลเลย์บอลเดินทางไปร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยทั้งคู่ถือฤกษ์ดีวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่งงานกันหวานชื่นมื่น